ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เหตุที่ทำให้ ทรงได้พระนามว่า ตถาคต ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับตถาคตหน้า 30 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 21 หน้าที่ 30 ข้อที่ 23 ภิกขุทั้งหลาย โลกเป็นสภาพที่ตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคตจึงเป็นผู้ถอนตนออกจากโลกได้แล้ว เหตุให้เกิดโลก เป็นสภาพที่ตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคต จึงละเหตุ ให้เกิดโลกได้แล้ว ความดับไม่เหลือของโลกเป็นสภาพที่ตถาคตรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคต จึงทำให้แจ้งความดับไม่เหลือของโลกได้แล้ว ทางให้ถึงความดับไม่เหลือของโลก เป็นสิ่งที่ตถาคตรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคต จึงทำให้เกิดมีขึ้นได้แล้ว ซึ่งทางให้ถึงความดับไม่เหลือของโลกนั้น ภิกขุทั้งหลาย อายตนะอันใด ที่พวกมนุษย์โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารพรหม ที่หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ได้เห็นได้ฟังได้ดมลิ้มสัมผัส ได้รู้แจ้งได้บรรลุ ได้แสวงหา ได้เที่ยวผูกพันติดตาม ด้วยใจ อายตนะนั้น ตถาคต ได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วทั้งสิ้น เพราะเหตุนั้น จึงได้นามว่าตถาคต ภิกขุทั้งหลายราตรีใดที่ตถาคตได้ตรัสรู้และในราตรีใด ที่ตถาคตปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมมีโดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลยเพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต ภิกขุทั้งหลาย ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารพรหม ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ตถาคตเป็นผู้ยิ่ง ไม่มีใครครอบงำเป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดแต่ผู้เดียว เพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต